แต่ว่าก่อนอื่นนะครับไปไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันก่อนนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลเองนะครับมีการไฟเขียวครับอนุมัติหลักการให้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นรูปแบบไฮเอ็นหน่อยนะฮะที่จะสามารถเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยได้คือตอนนี้ก็ต้องจับเป้าไปที่ทางภาคใต้นะฮะโดยที่เฉพาะเกาะสมุย
ค่ะ อืม
เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายๆคนเพราะว่าที่นั่นเนี่ยทะเลเขาสวยมากนะครับคือตอนนี้นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปดูที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะในพื้นที่หาดเฉวงนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะชอบไปเที่ยวกันนะครับโดยพบว่าบรรยากาศส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจนะครับก็ยังคงปิดกิจการกันอยู่มีโรงแรมบางแห่งเท่านั้นที่ยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไปผู้ประกอบการเนี่ยพอที่จะ ยิ้มออกกันได้บ้างแล้วนะครับหลังจากที่รัฐบาลมีมติ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยได้แล้วในรูปแบบ Special Tourist Visa นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ทางรัฐบาลกำหนดอย่างเคร่งครัดจึงจะเดินทางเข้าประเทศได้ซึ่งผู้ประกอบการนะครับในอำเภอเกาะสมุยก็ต่างเป็นพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับบอกว่าดีใจที่มีโครงการเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ผ่านมาครับได้รับผลกระทบอย่างมาก อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้จะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแล้วแต่ก็อยากให้รัฐตรวจตราแล้วก็คัดกรองกันอย่างเข้มงวดที่สุดด้วยเพราะก็ยังมีความกังวลว่าอาจจะมีการระบาดอีกครั้งฟังเสียงผู้ประกอบการในพื้นที่กันหน่อยครับ
ดีใจค่ะที่ว่าสมุยอาจจะได้กลับมามีผู้คนคึกคักอีกทีนึงแต่ก็ยังอยากให้ทางรัฐบาลได้คัดกรองคนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะเพราะว่าความกังวลตรงนี้เราก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ก็ทางรัฐบาลก็ดูดูแลเรื่องโควิดก็ดีขึ้น
มันก็ดีนะ แต่ต้องทำตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่สมุยจะได้ผู้ประกอบการจะได้รับโอกาสนี้นะ ไม่ได้เอาเงินส่วนหนึ่งมาจนจนเจือครอบครัวได้รายได้ได้เพิ่มขึ้นจากที่ว่าโควิดมาแล้วสามสิบเดือนนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีพวกเราชาวสมุยก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเอาเงินมาสะพัดที่เกาะสมุยค่ะ
ทางซีทานเฟอรี่นะครับรู้สึกยินดีนะครับ กับการที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในรอบนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมาตรการความปลอดภัยนะครับซึ่งรัฐบาลกำหนด และซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางบริษัทซีทานเฟอรี่ก็ยินดีตอบสนองนโยบายของรัฐบาลตรงนี้อยู่นะครับโดยที่เรามีมาตรการหลายๆอย่างนะครับที่จะ
การท่องเที่ยวก็จะได้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะ หลังจากที่คอรมอเนี่ยอนุมัติ Special Tourist Visa ไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
ติดต่อเข้ามาทันทีที่ทางททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะขอเข้ามาเที่ยว แล้วไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดาค่ะคุณเด็กคุณผู้ชม เป็นนักท่องเที่ยวระดับมหาเศรษฐี
ครับ
เตรียมที่จะนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาเลยนะคะ แล้วก็จะพักยาวเนี่ยนานกว่า หกสิบ วันเลย นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวของททท.นะคะได้บอกว่าหากไทยเนี่ยประกาศรายละเอียด เอส ที วี อย่างชัดเจนแล้วก็น่าจะมีเศรษฐีจากต่างประเทศสนใจเดินทางมาเที่ยวไทยจำนวนมากค่ะเพราะหลังข่าวครม.ออกไปนะคะก็มีชาวต่างชาติเนี่ยโทรมาสอบถามส่วนการเดินทางเข้ามาต้องใช้เครื่องบินเช่าเหมาลำหรือว่าเครื่องบินส่วนตัวบินไปยังสถานที่ปลายทางโดยไม่แวะนะคะอาทิว่าต้องการไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะบินตรงจากต้นทางมาที่จังหวัดภูเก็ตเลยสำหรับประมาณการรายได้จากนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษนะคะที่พำนักระยะยาวหรือว่า เอส ที วี Special Tourist Visa เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยก็จะมีประมาณร้อยคนต่อเที่ยวบินสัปดาห์ละสามเที่ยวบินคาดการณ์ว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนต่อเดือนคิดเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย คนต่อปีค่ะคาดว่าน่าจะสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือนหรือกว่า หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาทต่อปีเลยนะคะโดยค่าใช้จ่ายสำหรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษพำนักระยะยาว หกสิบ วันจะมีค่าใช้จ่ายรวมต่อคนต่อทริปเนี่ยประมาณ แปดแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อวันอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยคุณเทค
อธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมฮะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รัฐบาลเปิดให้เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวระดับ ไฮเอนด์
ค่ะ
คือระดับเจ้าสัวเลยก็ว่าได้นะครับไม่ใช่การเปิดให้เข้ามาอารมณ์แบบทัวร์จีนแบบที่เราคุ้นเคยอ่ะแบบมากันเยอะๆแบบนั้นไม่ใช่นะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
เป็นคนละแบบกันอันนี้จะเป็นคนที่มีกำลังซื้อค่อนข้างมากที่จะเข้ามาพักผ่อนในระยะยาวในประเทศไทย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าจะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องมีข้อปฏิบัติด้วยก่อนที่จะเดินทางมาที่ประเทศไทยนะคะก็คือนักท่องเที่ยวจะต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะแล้วก็จะต้องทำประกันสุขภาพประกันโควิด สิบเก้า ก็ต้องทำนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นข้อกำหนดของทางรัฐบาลด้วยส่วนข้อมูลที่จะต้องแจ้งกับบริษัทผู้ประสานงานก่อนการเดินทางก็รวมไปถึงโปรแกรมการเดินทางกำหนดการทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ผลการตรวจร่างกายว่าไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องมีการโชว์ตั๋วเครื่องบินด้วยนะทั้งไปและกลับคือต้องซื้อเอาไว้ก่อนแล้วแหละหรือว่าเป็นเอกสารการบินเช่าเหมาลำหรือว่า private jet เนี่ยต้องมีการดำเนินเรื่องก่อนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เอามาโชว์ให้ผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทที่
ครับ
เดินบริษัททัวร์อย่างเงี้ยจัดการให้นะคะพร้อมกันนี้นะคะคนที่จะมาเนี่ยต้องลงนามในหนังสือยินยอมยืนยันการปฏิบัติตามระเบียบที่รัฐบาลไทยกำหนดเลือกโปรแกรมแพ็กเกจที่พักระหว่างอยู่ในประเทศไทยซึ่งบริหารจัดการโดยบริษัทที่ผ่านการพิจารณาแล้วจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ทางภาครัฐเองก็คาดหวังนะครับว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพมีกำลังซื้อค่อนข้างสูงถึงขั้นนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาหรือว่าเป็นแบบเช่าเหมาลำมาเนี่ยคือไม่ธรรมดานะครับอันนี้เป็นหนึ่งในเงื่อนไขเลยที่จะเข้ามาใช้จ่ายในบ้านเรา
อืม ค่ะ ค่ะคาดการณ์ต่อเดือนก็ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเลยนะคะ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ